คุ้มค่ามากค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหกสิบสตางค์ในสิบหก free spin สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะตอนนี้เราอยู่ที่ค่าย Pragmatic Play บนเว็บไซต์ Lsm99 เนาะวันนี้เราอยู่ที่เกม Thedoghouse นี่ค่ะบ้านหมานั่นเองอะเข้าเกมเลยดีกว่าสำหรับใครสนใจอยากไป user ใหม่ add ไลน์ได้เลยนะคะไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค ลิงก์ที่ใต้คลิปเนาะสมัครสมาชิกวันนี้นะคะรับฟรีโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอะวันนี้ฝากเข้ามาหกร้อยหกสิบสี่บาทโอเคเป็นสิบสองบาทก็พอไปเริ่มเลยดีกว่า อ่ะไปจ้ะ turbo auto สิบครั้ง โอเค ไปกันต่อค่ะ ไหนสี่ร้อยแปดสิบบาท โหตัวโบนัสลงมาสองนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ อ่ะไปต่อ เรียบร้อยค่ะทุกคน เข้าโบนัสแล้วนะคะกับ bet สิบสองบาท อ่า free spin ที่ได้รับเนี่ย เท่าไหร่ยังไง สิบหก free spin จ้า สิบหก free spin จ้า ไปจ้ะ นี่ตัว J นะคะ เหลืออีกสิบสามรอบ อ่าตัวบ้านหมาเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท อ่าสองร้อยยี่สิบแล้ว ไปจ้ะ เหลืออีกเก้า free spin บ้านหมามาเพิ่มอีกได้ไหมเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าบาท สี่ร้อยสิบเจ็ดบาท เหลืออีกหก free spin นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกร้อยสิบสามบาท บ้านหมามาอีกสักอันได้ไหม ตัว Y นั่นเอง มา ตอนนี้เหลืออีกสอง free spin นี่ ตอนนี้ก็ได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทรอบสุดท้าย คุ้มค่ามากค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหกสิบสตางค์ในสิบหก free spin นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท โอเค วันนี้เข้า free spin ให้ดูแล้วพกมา หกร้อยกว่าบาท บวกกำไรไปก็เกือบ หนึ่งพัน เลยเนาะ ก็มาเล่นให้ดูกับเกม Thedoghouse นี่ฮะ บ้านหมานั่นเองเนาะ ก็ใครสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้ก็สามารถ capture หน้าจอที่ดูอยู่นะคะ ทักไปสอบถามพนักงานได้เลยว่าเล่นยังไงเข้ายังไงนะ จะทำยังไงได้บ้าง ก็เดี๋ยวพนักงานบอกส่งลิงก์ให้แล้วก็เข้ามาได้เลยนะคะ ก็อยากไป user มา add ไลน์ได้เลย และ แอท เก้าเก้า บี เค เค นะคะ ฝากกดติดตาม ช่อง เก้าเก้า บี เค ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ